สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาระหว่างที่เข้าอบซาวน่าอยู่นะคะครูแอนก็จะมาแนะนำเทคนิคเนาะการเขาเรียกว่านวดหน้าเนาะเพื่อให้หน้าใสนะคะหน้าเขาเรียกว่าหน้าคมขึ้นครูแอนเป็นคนที่เมื่อก่อนคือกรามเยอะมากคือกรามอีสานเลยนะคะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา นวดหน้ากันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็เนาะเช็ดเครื่องสำอางเช็ดอะไรก่อนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในซาวน่าหรืออยู่ไหนก็ช่างเนาะแต่ตอนนี้นะคะเข้าซาวน่าไปรอบนึงแล้วรูขุมขนก็เปิดกว้างนะคะเหงื่อสิ่งสกปรกต่างๆก็โอ้โหคือโล่งโปร่งสบายเอาว่างั้นเถอะนะนะคะก่อนอื่นเราก็เช็ดหน้ากันเนาะเช็ด เหงื่อเช็ดหน้าก่อนนะคะ ด้วยฟองน้ำเนาะ แล้วก็เราก็ลงเลยนะคะครีมนวดหน้า วันนี้ครูแอนก็นะคะนี่เลยเนาะครีมน้ำนมม้าจากลาชูเล่นะคะ นี่เลย โอ้โห คือบอกเลยค่ะทุกคนค่ะมันรู้สึกว่าเราสดชื่นมากนะคะหอมกลิ่นสมุนไพรที่เราเนาะ เอามารวมกันเป็นเขาเรียกว่า สำหรับ เขาเรียกว่าบำรุงรักษานะคะเพิ่มพลังงานให้ปอดแล้วก็ร่างกายโอ้โหหอมมากเลย นะคะลงครีมให้เรียบร้อยเนาะ นะคะ พอเสร็จเนาะเราก็ใช้นี่เลยนะคะนี่เลย ดึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็มาเรื่อยๆเนาะ นี่เลยนะคะ เนี่ย ใช้นิ้วโป้งเราเนาะ แล้วก็นะคะดึงขึ้นมาแล้วก็ช่วงจมูกก็ใช้นี่เลยนะคะข้างนิ้วนี้ง่ายที่สุดนี่เลย แล้วก็ใต้ตานะคะ เสร็จแล้วก็ หน้าผาก นะคะแค่นี้เองนะคะ แค่เราเรียกว่าให้เวลานะคะกับใบหน้าของเรา สัก5นาที10นาทีเนาะหน้าคุณก็ใสขึ้นแล้วนะคะครูแอนก็คือจากคนเป็นโอ้โหฝ้าดำมากทุกคนจะฝ้าลึกมากนะคะนี่เลยเนาะเราก็ดึงนะคะ ก็จะแบบนี้เนาะแล้วก็เราก็โกยขึ้นนะคะทุกคนจ๋า นี่เลยนะคะ โกยขึ้นเลย จากคางไปนะคะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งเนาะ เลยนะคะ โกยขึ้นนะคะแล้วก็ โกยขึ้นเนาะ นะคะทำไปเลยเนาะ แล้วก็หน้าผากแล้วก็คลึงนะคะขัดหน้าบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากดจุดบนใบหน้านะคะ เนาะ จุดที่1นะคะใช้นิ้วที่คุณถนัดครูจะใช้นิ้ว ก้อยใช่ไหม นิ้วชี้ <laughs> นะคะจุดที่1นะคะตรงนี้กดไปจุดที่2จุดที่3จุดที่4นะคะ ทำช้าๆ จุดที่5นับ1 2 3 4 5 6จุดที่6นะคะ จุดที่7เนาะ ใต้จมูก จุดที่8นะคะบนหู จุดที่9นะคะ ใต้ลงมา จุดที่10นะคะ ใต้โหนกแก้ม ดูจากตาลงมาเนาะ จุดที่11นะคะริมเนาะ จุดที่12เนาะ หางตานะคะ แล้วก็มาเนื้อจมูก นะคะ ใต้ตา แล้วก็ ขึ้นมาหัวคิ้วนะคะ แล้วก็กลางหน้าผากกดแล้วก็หมุนคลึงนะ นะคะ แล้วก็กดขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าสบายมากนะคะเฉียงลงมา แล้วก็ปึ๊บขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลงมา แล้วก็มาคลึงเนาะตรงนี้นะคะ เรียกว่าหางคิ้วเนาะหรือเราจะใช้แบบ นิ้วโป้งก็ได้นิ้วชี้แค่ก็ได้นะคะแล้วเราก็คลึงหนังศีรษะคลึงตามศีรษะเรานะคะ เนาะแล้วก็มาวนนะคะ ถูหน้านวดหน้าเรา นี่เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ หน้าใสขึ้นนะคะ ฝ้าจางกระจางเนาะ ถ้าวันนี้ครูแอนนะคะ เป็นฝ้ามาตั้ง 8 ปีนะคะ แล้วก็มีโอกาสอย่างจริงจังในการดูแลตัวเองเนาะ โดยที่ไม่ต้อง ไปศัลยกรรมนะคะ ใช้วิธีบำบัดแบบธรรมชาติก็ทำให้หน้าเราใสขึ้นได้เช่นกันนะคะเนาะ โอเคนะคะ พอเสร็จเนาะ เราก็ มาเช็ดออก เป็นไงคะทุกคนจ๋าใสไหมคะ ใสไหมเอ่ยเนาะ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะก็ฝากนะคะติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe เพื่อ ไปชมคลิปต่อไปนะคะ รับรองคลิปหน้านะคะ มีเทคนิคเด็ดๆเนาะมาฝาก โอเคค่ะ บ๊ายบาย